Hello everyone. Welcome to English with เ r ดวสวัสดีค่ะเด็กๆเ,เรามาอ่านคำศัพท์ smile f y พร้อมกันนะคะสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่บทที่3ค่ะ Unit 3 1, 2, 3, Go Unit 3บทที่3 Unit 3บทที่3 Healthy Habits กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี What are the children in picture 1 doing? เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร How many children are there in the swimming pool มีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ What are the children in picture three doing เด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What kinds of fruit are there on the table มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ Are the children in picture four feeling well เด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหม Grape s องุ่น Watermelon แตงโม Ham ham sweet หวาน Toast ขนมปังปิ้ง Cereal ธัญพืช Lollipop ลูกอม Cookie ขนมคุกกี้ Sausage ไส้กรอก ฮอทดอกฮอทด็อกพิซซ่าพิซซ่าสัลัดสัลท์แอปเปิลแอปเปิลฟิชปลาไรซ์ข้าวโค้กโค้กวอเตอร์น้ำแคนดี้ลูกกวาดเบรดขนมปังช็อกโกแลตช็อกโกแลตเฮลที่สุขภาพดีอันเฮลที่สุขภาพไม่ดีฟรุตอิสกูดฟอร์มีผลไม้ดีต่อฉัน I eat it every day ฉันกินมันทุกๆวัน chocolate is not good for me ช็อกโกแลตไม่ดีต่อฉัน I don't eat it ฉันไม่กินมัน egg ไข่ milk นม juice นม้ำผล,ลไม้ orange juice น้ำสม้ม fruit salad สลัดผลไม้ Sand wich, sandwich sandwich hamburger hamburger orange สม้ม tomato มะเขือเทศ chicken ไก่ไอ e cream ไ c e cream cake cake Carr ot, carrot อ a ลันช lunch b o กล่องอาหารกลางวัน what have you got for lunch คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I've got a sandwich ฉันทานแซนวิช have you got any fruit คุณมีผลไม้ไหม yes I've got some watermelon มีฉันมีแตงโม What have you got to drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I've got some water. ฉันมีน้ำเปล่า Fruit salad สลัดผลไม้ Ingredients ส่วนผสม Recipe ตำราตำรับ First ครั้งแรก Next ต่อมาถัดมา Then และแล้วหลังจากนั้น When เมื่อ Finally ท้ายที่สุด The girl in as all in short is playing a computer game เด็กผู้หญิงในชุดเสื้อสีสม้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ Do exercise ออกกำลังกาย Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Clean teeth ทำความสะอาดฟันแปลงฟัน H. H. ปวดหัว Toothache ปวดฟัน Stomachache ปวดท้อง Sore throat เจ็บคอ c o l d เป็นหวัดหนาว What's wrong with Robert? Robert ผิดปกติอะไร He has a h e a d a h เขาปวดศีรษะ I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cold. ฉันเป็นหวัด I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have a h e a d a c h ฉันปวดศีษะ I have a stomach ache ฉันปวดท้อง I have a sore throat ฉันเจ็บคอ You should have a hot drink คุณควรดื่มน้ำร้อน You should exercise คุณควรออกกำลังกาย You shouldn't eat anything and you should go to see the dentist คุณไม่ควรกินอะไรและคุณควรไปพบทันตแพทย์ You shouldn't eat sweets คุณไม่ควรกินของหวาน you should go to bed คุณควรเข้านอน I have a toothache ฉันปวดฟัน you should go to see the dentist คุณควรไปพบทันตแพทย์ you shouldn't eat anything คุณไม่ควรกินอะไร What's wrong with you Joe โจมีอะไรผิดปกติเหรอ I have a h e h e ฉันปวดศีรษะ You should go to bed คุณควรเข้านอน How are you คุณสบายดีไหม Oh what's wrong Oh มีอะไรผิดปกติ Don't eat anything then go to see the dentist อย่ากินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Do you always clean your teeth after meals คุณ ทำความสะอาดฟันหลังอาหารเสมอหรือไม่ You should clean your teeth after meals. คุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร That's a good idea. นั่นเป็นความคิดที่ดี Yes, you are right. ใช่คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache. ฉันปวดฟัน a m not well. ฉันไม่สบาย No, I don't. ไม่ฉันไม่ได้ทำ Do you like pizza? คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม do you like doing exercise คุณชอบออกกำลังกายไหม is it difficult or easy for you มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ can you run fast คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม what is your favorite sport กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน do you eat breakfast คุณรับประทานอาหารเช้าไหม do you eat a lot of vegetables คุณกินผักมากใช่ไหม do you clean your teeth after meals คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม Do you exercise คุณออกกำลังกายใช่ไหม Do you like drinking water คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you sleep eight hours at night คุณนอนหลับ8ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you watch a lot of TV คุณดูทีวีมากไหม Do you get colds often คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat snacks between meals คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหม Do you eat cakes and chocolates? คุณกินเค้กและช็อกโกแลตไหม Always สม่ำเสมอ100% I always go shopping after work. ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Usually ปกติ90% Normally, generally โดยทั่วไปธรรมดา80% Often บ่อยๆ70% Sometimes บางครั ally, ben, kl ang, kl ang, ้ง50% Occasionally เป็นครั Never, mai, ke, ้งคราว30% Seldom นานๆครั้ง10% Rarely Hardly แทบจะไม่เคย5% Never ไม่เคย0% Do you eat a lot of fruit? คุณกินผลไม้มากไหม Do you walk to places near your house? คุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep for eight hours at night คุณนอน8ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you take a shower in the morning คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you clean your teeth every night คุณแปลงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch a lot of television คุณชอบดูทีวีมากใช่ไหม Do you play lots of computer games คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม Does it go Yes it does No it doesn't Does she go Yes she does No she doesn't Does he go? Yes he does. No he doesn't. Do you go? Yes I do. No I don't. Do I go? Yes you do. No you don't. Do they go? Yes they do. No they don't. Do we go? Yes we do. No we don't. How many hours do you sleep at night? ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง? What time do you go to bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไร Name three kinds of drinks. ชื่อเครื่องดื่ม3ชนิด Name four kinds of vegetables. ชื่อผักสี่ชนิด What do you have for lunch? คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร What food can you eat every day? คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน Name two kinds of unhealthy food. ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิดอาหารขะยะ Name three kinds of healthy food ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด What exercise do you do คุณออกกำลังกายแบบใด What do you have for dinner คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you like to drink คุณชอบดื่มอะไร What sport do you play? คุณเล่นกีฬาอะไร What do you have breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร Thank you for your attention. Goodbye. Bye bye.